ศรชล.จังหวัดสุราษฎร์ธานี จัดกิจกรรมวันสิ่งแวดล้อมโลกและวันทะเลโลก เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2566 ศรชล.จังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยชาวบ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เข้าร่วมกิจกรรมเก็บขยะและปลูกป่า เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกและวันทะเลโลก ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมขององค์การสหประชาชาติ ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุราษฎร์ธานี และธนาคารออมสิน สาขาสุราษฎร์ธานี ได้ร่วมทำกิจกรรมเก็บขยะในทะเลและปลูกป่า ณ เกาะเสร็จ ตำบลพุมเรียง อำเภอไชยา โดยมีดร.สมปราชญ์ วุฒิจันทร์ รองอธิบดีฝ่ายสัมพันธกิจสัมพันธ์ และเครือข่ายสังคม มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี และตัวแทนจากองค์การสหประชาชาติ ร่วมเปิดกิจกรรม ซึ่งวันทะเลโลกหรือ World Ocean Day ตรงกับวันที่ 8 มิถุนายนของทุกปี เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2535 โดยความร่วมมือของกลุ่มประชาคมโลก ณ เมืองริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล จัดตั้งขึ้นเพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการดูแลและอนุรักษ์ธรรมชาติ แห่งมหาสมุทรไปยังประชาชนทั่วโลก ผ่านเครือข่ายความร่วมมือต่างๆ ที่มีอยู่ในหลายประเทศทั่วโลก พร้อมกันนั้นยังได้จัดกิจกรรมรณรงค์ และมีกิจกรรมอื่นๆ ร่วมกับองค์กรต่างๆ เช่น พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ สวนสัตว์ โรงเรียน มหาวิทยาลัย และองค์กรอนุรักษ์ในเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง เพื่อกระตุ้นจิตสำนึกให้ทุกคนร่วมมือกันใส่ใจดูแล และอนุรักษ์ท้องทะเลให้คงอยู่อุดมสมบูรณ์และสวยงามต่อไป
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ต้นทานรีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช